ฮัลโหล ฮัลโหล อันเสียงนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองสิมเด้อพี่น้อง มื้อแลงนี้อยากให้ไทบ้านพ่อแม่พี่น้องมาประชุมกันที่ศาลากลางบ้าน เรื่องสิเอาบุญกฐินปีนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมนะครับเด้อ ครับ บัดนี้ก็สิขอมอบเพลงให้แก่ผู้สาวแก่ผู้สาวเฒ่าในบ้านก่อนนั่นล่ะ มื้อแลงยังไปฟังอีกอยู่กลางบ้านพุ้นล่ะ
โอ้
ว่าจั่งใดบักหล้า สิไปโรงเรียนบ่
ครับ ไก่คืองามแท้พ่อใหญ่บ้าน
ชื่อมันบักซุปเปอร์ พ่อใหญ่ว่าสิเอาไปประกวดมื้ออื่นนี่
ผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ
ค่อยไปค่อยมาแน่ล่ะ อย่าสะแล่น มันสิล้ม
เคน กูมีแนวเว้าสู่ฟังว่ะ เช้ากูย่างผ่านเฮือนผู้ใหญ่บ้าน เห็นลาวมีไก่ตัวบักอย่างงามเลย
เออ เขาว่ามันไก่ตัวประกวดราคาเป็นแสนเลยเด้อมึง เป็นหยัง มึงอยากได้ซั่นติ เอาจั่งซี้บ่ เดี๋ยวพาไปลัก
เอาบักหล้าซุปเปอร์เอ้ย ไปนี่เด้อลูกเอ้ย เดี๋ยวพ่อไปอำเภอไปประชุมจักครึ่งมื้อก่อน อย่าออกจากทุ่งเด้อ หมาสิมากัด
ไทบ้านครับ ไทบ้าน มีคนอยู่บ่ครับ ไทบ้าน
ด้วยได้ร่วมหมาย รักสมาคี ใครที่รักสงบ เออ เพื่อน มึงได้ยินข่าวว่าบักอาร์ตไปลักไก่ผู้ใหญ่บ้าน
เออ กูก็เห็น มันคือเป็นคนแนวนั้นวะ ผิดหวังในตัวมันอีหลี
บักอาร์ต บักอาร์ต มึงลักไก่เฮือนบักอีติวะ
บ้าติ มันสิไปกล้าเฮ็ด
กูเห็นคนโรงเรียนเขาเว้ากัน ในคลิปพร้อม
มื้อวานกูย่างผ่านเฮือนผู้ใหญ่บ้าน เห็นไก่มันตากแดด เลยปีนฮั้วเข้าไปเอาไก่เข้าฮ่ม แค่นี้เอง
มึงแน่ใจติ
เออ กูแน่ใจ ผู้ใดเป็นคนถ่ายคลิปวะ
อีโส
อีส้ม มึงว่ามึงถ่ายคลิปตอนกูไปลักไก่เฮียนผู้ใหญ่บ้านแม่นบ่
แม่น กูเป็นคนถ่าย ตอนกูย่างกลับบ้าน กูบังเอิญเห็นมึงสิปีนนั่นฮั้วเฮียนลาว กูก็เลยถ่ายคลิปไว้
มึงมั่นใจจั่งใด คลิปก็มีส่ำนั้น กูแค่ย่างผ่านเฮียนผู้ใหญ่บ้าน แค่เอาไก่เข้าฮ่มให้เพิ่นส่ำนั้นเอง
เอาจั่งซี้ เอาจั่งซี้ ตอนแลงไปเฮียนผู้ใหญ่บ้านนำกัน สิได้พิสูจน์ไปเลยว่ามันความจริงบ่
โอเค
พิจารณาว่าจำนวนต่อไปนี้เป็นเศษส่วนหรือไม่ คุณครูจะถามนักเรียนนะคะ 92 ตอบสิ
ไม่เป็น
อาร์ต ดูกระดานหน่อย
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน มีคนอยู่บ่ครับ
อยู่ อยู่ล่ะ พากันไปหยังหลายแท้
มึงถ่ายอิหยังอีกนี่
ก็ถ่ายไลฟ์สดให้ทุกคนฮู้ไปเลยว่าความจริงมันเป็นจั่งใด ไก่บักซุปเปอร์อยู่บ่จ้า
โอ้ ไก่บักซุปเปอร์ พ่อผู้ใหญ่เอาไปขังไว้หลังบ้านลูก เป็นหยังล่ะ ไปถามหามัน
มื้อวานผมเห็นไก่มันตากแดด ผมก็เลยปีนฮั้วเข้ามาเอาไก่เข้าฮ่มให้ ผมก็ขออนุญาตนำเด้อครับ
โอ้
ที่ผมบ่ได้ขอก่อนว่าผมปีนฮั้ว
โอ้ ตัวบ่ล่ะ โอ้ย ขอบใจหลายๆ เด้อ ที่มีน้ำใจมาเอาไก่เข้าฮ่มให้พ่อใหญ่
มื้อวานหนูเห็นบักอาร์ตมันปีนฮั้ว หนูนึกว่ามันสิเข้าไปลักไก่ผู้ใหญ่บ้าน หนูก็เลยถ่ายคลิปลงเฟซบุ๊กไว้ อาร์ต เฮาขอโทษเด้อที่สร้างความเสียหายให้
ทีหลังก็อย่าด่วนตัดสินผู้อื่นจั่งซี้อีกล่ะ มันเสียหายกับคนอื่น
พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช 2550 การนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ